สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับที่ดินแบ่งล็อกราคาถูกนะคะ ซึ่งเจ้าของขายเองค่ะ แปลงนี้นะคะเป็นที่ดินอยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ อยู่ที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะทุกท่าน ซึ่งจัดสรรแบ่งล็อกนะคะ หลายล็อกเลยทีเดียวค่ะ ถมดินแน่นๆ อยู่ติดทางสาธารณประโยชน์ทุกแปลงด้วยนะคะ อยู่ติดถนนทางหลวงชนบทค่ะ หนองอิเฒ่าหลักด่านนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่บ้านหนองอิเฒ่า อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ที่ดินแปลงสวยเลยนะคะ เรามีผังแปลงมาให้ชมด้วยนะคะ มีให้เลือกหลายแปลงเลยค่ะทุกท่าน ตามนี้เลยนะคะ ซึ่งแต่ละแปลงเนื้อที่และราคาจะแตกต่างกันไปนะคะ เริ่มต้นที่ 290,000 บาทนะคะ ตามผังแปลงเลยนะคะ ท่านใดสนใจแปลงไหนสามารถเข้าไปเยี่ยมชมพื้นที่จริงได้นะคะ เข้าไปเลือกแปลงกันได้ค่ะ ดูพื้นที่จริงก่อนก็ได้นะคะ เพื่อดูทำเลดูบรรยากาศค่ะ อยู่ในแหล่งของชุมชนนะคะ ทุกท่านเป็นที่ดินจัดสรรแบ่งล็อก สนใจหรือกำลังมองหาที่ดินในจังหวัดกาฬสินธุ์สามารถติดต่อเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม และเยี่ยมชมโครงการจัดสรรที่ดินโครงการนี้ได้นะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ เจ้าของขายเองนะคะ สามารถคุยกันได้โดยตรงเลยด้วยสำหรับวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ